สวัสดีครับ จากผลงานที่โดดเด่นด้านเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนของนายอนงค์วงใหญ่นะครับผู้ใหญ่บ้านประจำหมู่บ้านสถาน 2 หมู่ที่ 1 ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา จนทำให้หมู่บ้านของผู้ใหญ่บ้านนะครับได้รับรางวัล และในปีนี้นะครับผู้ใหญ่เองก็กำลังจะได้เข้ารับรางวัลแหนบทองคำซึ่งรางวัลนี้นะครับคัดเลือกมาจาก 9 ตำบล 825 หมู่บ้าน ซึ่งน่าจะพิสูจน์ให้เห็นได้นะครับว่าผู้ใหญ่บ้านคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ทางเดินที่ผมเดินอยู่ตรงนี้นะครับตลอดสองข้างทางนั้นจะสามารถสังเกตเห็นป้ายต่างๆเหล่านี้นะครับที่สะท้อนให้เห็นถึงหลักคิดของผู้ใหญ่บ้านในเรื่องของความพยายามที่จะพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน และที่สำคัญนะครับหน้าบ้านของหมู่บ้านนี้ก็จะไม่มีถังขยะมาวางไว้ให้รกรุงรังนะครับแต่ว่าจะถูกแทนที่ด้วยพืชผักสวนครัวที่สามารถนำมาบริโภคได้ครับ พี่ครับ เก็บผักกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เจ้า
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เก็บผักอยู่เจ้า
ลุงครับไม่ทราบว่าผู้ใหญ่อยู่บ้านไหมครับลุง
ผู้ใหญ่อยู่บ้านครับอยู่บ้าน
<laughs>
พอดีมาถอนหญ้าตรงนี้แล้วก็ มาเก็บพริกแล้วก็จะเก็บโหระพาไปให้แฟนผู้ใหญ่ทำกับข้าว
อ๋อมาผมช่วยถือไหม
ครับช่วยถือได้ครับได้ครับ
มา
ครับ
อันนี้นี่คือผมสังเกตว่าหน้าบ้านทุกหลังนี่ก็จะปลูกพืชผักสวนครัวแบบนี้หมดเลยนะ
ครับ
นี่เป็นนโยบายของผู้ใหญ่เหรอหรือว่าไง
เป็นนโยบายของผู้ใหญ่ รณรงค์ เกี่ยวกับน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
มาให้พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านได้มาปลูกอยู่ปลูกกินนะครับปลูกพืชผักปลอดสารพิษ
ครับ
อย่างพริกขี้หนูหรือโหระพาอะไรต่างๆนี้เราไม่ต้องจำเป็นออกไปซื้อในที่ตลาดหรือ
อืม
ในเมืองนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราปลูกเองกินเองก็เหมือน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขึ้นมา ไปในตัวของมันนะครับ
แล้วสงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมหน้าบ้านถึงไม่มีถังขยะอะ
ครับคืออย่างนี้นะครับตามที่ผู้ใหญ่ได้เข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ได้ไปศึกษาดูงานในชุมชนอื่นนะครับไปเห็นเขา
บ้านแถวนี้
มีถังขยะหน้าบ้านบางทีก็ คนสุนัขนะครับเนาะ
มาคุยอย่างเงี้ยเหรอ
มาคุยแล้วทำให้
ครับ
ขยะเล่ราดตามข้างถนนดูแล้วไม่สวยงามผู้ใหญ่เลย เอามาปรับคิดเอามารณรงค์ในชุมชนว่า หน้าบ้านเราไม่ควรเอาถังขยะมาโชว์หน้าบ้าน
อ้าวแล้วเวลาเก็บขยะเนี่ยคือหมายความว่าต้องมีขยะไว้อยู่ในบ้านแล้วรถมาเก็บแล้วค่อยเอาออกมาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มีรถเก็บนะครับเราช่วยจัดการกันเองครอบครัวใครของใครของมัน
เอาไปทิ้งที่ไหนอะผู้ใหญ่
เอาไปทิ้งบ่อขยะตรงนู้นนะครับตรงอีกฟากหนึ่งของหมู่บ้านนะครับ
อ๋อแสดงว่าต้องเอาไปทิ้งเองเหรอ
เอาไปทิ้งเองโดยไม่ให้เป็นภาระของท้องถิ่นหรือ
อ๋อ อืม
ภาระของอบต.หรือเป็นภาระของใคร
ผู้ใหญ่แล้วพวกผักสวนครัวที่ปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยมัน คือเราทำยังไงคือหมายถึงว่าแต่ละบ้านเนี่ยที่เขาปลูกไว้นี่มันต้องมีขนาดคือเรากำหนดไว้ไหมหรือว่าจะใหญ่เล็กขนาดไหนก็ได้จะปลูกอะไรก็ได้
คือว่าสมมติว่ามันรุ่นต่อรุ่นเนาะถ้า ตัวนี้มันหมดอายุไปแล้วเราก็เปลี่ยนพืชบางอย่างพืชผักบางอย่างมันหายาก
ครับ
หมู่บ้านตัวผู้ใหญ่ก็จะต้องไปหาเมล็ดพันธุ์มาเนาะจะต้องไปขอเงินจากธนาคารหมู่บ้าน
ครับ
กองทุนเงินล้านอะไรอย่างเงี้ย ขอช่วยบริจาค เงินไปซื้อเมล็ดพันธุ์มา 500-600 บาทตัวผู้ใหญ่ก็เอาผู้ช่วยเอาสบต.เอากรรมการหมู่บ้านเอาไปช่วยกันหว่านอย่างกะหล่ำปีอะไรเงี้ย ช่วยกันหว่านพอหว่านเสร็จก็แจกให้ชาวบ้านปลูกกัน
ครับ และผมได้ยินมาด้วยว่าผู้ใหญ่เนี่ยเพิ่งจะได้รางวัลมา รางวัลแหนบทอง
ครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน ยอดเยี่ยม
ครับ
แหนบทองคำ
แหนบทองคำ
ในปี 55แล้วก็จะไป
อืม ก็ปีนี้เองนะเพิ่งได้มาสดๆเลย
ปีนี้ ยังไม่ได้ไปรับ
ยังไม่ได้ไปรับเลยด้วยซ้ำไป
ครับจะรับรางวัลในวันที่
ครับ
10วันที่10สิงหาที่จะถึงนี้
แล้วรางวัลนี้มันคืออะไรครับผู้ใหญ่
รางวัล มันเป็น หนึ่งก็คือชื่อเสียงเกียรติยศแล้ว
ฮะ ครับ
เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรางวัลที่ได้รับก็คือทาง กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเขาให้ชุดขาว
อืม
ปกติ
ครับ
1ชุดนะครับแล้วก็ให้แหนบทองคำ
ครับ
แล้วก็คงจะเป็นแหนบที่ ติดตรง
ติดถุงเสื้อ
กระเป๋า
กระเป๋า
เสื้อแล้วก็ปืนพกสั้นนะครับ1กระบอกเพื่อเป็นรางวัลปืนนั้นก็จะมีการปั๊มว่าผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ทำไมผู้ใหญ่ถึงได้อะเรามีอะไรที่แบบว่าเจ๋งกว่าเขายังไง
ครับ ก็คือ ผู้ใหญ่ได้นี่ก็มันมีองค์ประกอบของมันหลายด้านเนาะไม่ว่าด้านเศรษฐกิจพอเพียงด้าน
ครับครับ อืม
บริหารทุนชุมชนหรือด้านการปกครองดูแลหมู่บ้าน ให้ปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินนะครับแล้วก็นำนโยบายของทางรัฐบาล นโยบาย5รั้วป้องกันเมื่อชุดก่อนชุดนี้ก็ ตาสับปะรด
ครับ
นะครับ25ตาสับปะรดคือพลังแผ่นดินขจัดสิ้นยาเสพติด
อ่าครับครับ
อะไรอย่างเงี้ย เราน้อมนำเอาเรารับนโยบายจากทางราชการ
ก็พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดได้รางวัลนี้เนี่ยต้องไม่ธรรมดา
ครับไม่ธรรมดาเป็น
ผมก็เลยเริ่มอยากจะเห็นหมู่บ้านของผู้ใหญ่แล้วว่ามันจะ สวยขนาดไหนแล้วก็ดีขนาดไหนก็รบกวนให้ผู้ใหญ่พาผมไปดูด้วยแล้วกันครับ
ครับ ครับ ครับได้ครับเดี๋ยวเชิญครับ
นะครับ ครับ และตอนนี้นะครับผู้ใหญ่ก็กำลังจะพาผมไปดูตะบันน้ำซึ่งผู้ใหญ่บอกว่าเป็นสิ่งที่ชุมชนนี้ภูมิใจมาก มันก็เป็นเหมือนกับระบบน้ำประปานะเหมือนกับว่าเอาน้ำขึ้นมาใช้ให้กับชาวบ้านใช่ไหมฮะ
ครับคือคำว่าตะบันน้ำนี่นะ
ครับ
มันเป็น ใช้ทุนทางธรรมชาติที่
ครับ
สายน้ำ ไหลไปนับวันนับวันเนี่ยไม่รู้
ครับ
วันวันเนี่ยมันกี่ลูกบาศก์เมตรแต่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์ของมันในจุดนั้น
อืม
แต่พอเราใช้ประโยชน์ของมันจุดนั้นคือใช้แรงของน้ำเอง ใช้แรงของน้ำที่ไหลนั่นนะ มาตะบันแล้วก็เอาน้ำดึงน้ำขึ้นไปสู่ที่สูง
ขึ้นมา ซึ่งมันอยู่ข้างหลังนี้ใช่ไหมผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่
ครับอยู่ ของฝ่าย
เราลองไปดูดีกว่าเนาะ
เชิญไปดูครับ
เพราะว่าเสียงมันอยู่ใกล้มากเลยอ่ะ
ครับ คำว่าตะบันน้ำ
ครับ
ไม่ใช้น้ำมันไม่ใช้ไฟฟ้า
ใช้เหมือนกับว่า
ใช้แรงของน้ำนี่แหละมา
แรงของน้ำเอง
พอเข้ามาปั๊บมันจะมา
เออ
เข้ามาที่วาล์วตัวนี้
ครับ
พอน้ำไหลลงมาสู่วาล์วตัวนี้วาล์วตัวนี้ปิดพอวาล์วตัวนี้ปิดวาล์วตัวนี้ก็จะเปิด
อืม ครับ
พอวาล์วตัวนี้เปิดน้ำก็ขึ้นข้างบน พอน้ำขึ้นข้างบนมาอัดกับลมตัวนี้
ดันลงมาอีกทีหนึ่ง
ครับ มาดันกับกระบอกแอร์แวร์นะครับเนาะ ลมก็ดันน้ำลงมาพอลมดันน้ำลงมาวาล์วตัวนี้ก็ปิด
ครับ
พอวาล์วตัวนี้ปิดน้ำไปที่ไหนไม่ได้ก็ต้องดันขึ้นข้างบน ดันขึ้นถ้าเปิด3ตัวนี่เปิด3ตัวนี่จะต้องล้นท่อเพราะท่อมันเล็ก
ครับ
แต่ตอนนี้เราจะขยายให้มันมีเยอะๆ
มันใหญ่ขึ้น
สร้างให้มันสวยๆกว่านี้เยอะๆแล้วก็สร้างแท้งตอนนี้รองบ SML อยู่
แล้วปิดไงผู้ใหญ่
อ๋อปิดง่ายมาก คือปิดวาล์วตัวนี้ เดี๋ยว ปิดตัวใหญ่
ก็เป็นระบบที่ง่ายๆแต่ว่าก็ใช้ได้ผลเหมือนกัน
ปิดก็ปิดตรงนี้เองปิดง่ายๆตัวนี้
มันเป็นระบบโดยการใช้ แรงโน้มถ่วงจากน้ำขึ้นมาอัดกับอากาศตรงนี้ เมื่อมีแรงดันน้ำก็จะถูกส่งเข้าไปในท่อนี้นะครับแล้วก็จะลำเลียงไปถึงบ้านต่างๆในชุมชน
จุดนี้คือจุดใช้น้ำ
ครับ
ของครัวเรือนที่ได้รับ
มาช่วย
ผลประโยชน์จากการใช้ตะบันน้ำ
ครับ
ที่เราไปดูเมื่อตะกี้นะครับ
อ๋อ
ซึ่งขึ้นสู่แท้งแล้วก็ เอาไหลมาตามท่อก็เอา
แสดงว่า ไหลมาตามท่อนี้นะฮะ
ให้ครัวเรือนละหนึ่งก๊อก นี่คืออย่างนี้ก็คือหมายถึงว่าไม่ต้องเสียค่าไฟไม่ต้องเสียค่าน้ำมันอะไรต่างๆครับ
ไม่ต้องเสียค่าน้ำด้วยเนาะ
แล้วตอนนี้ หลังจากเอาตัวตะบันน้ำนี่ไปแสดงโชว์ที่ เป็นตัวแทน ภาคเหนือ 17 จังหวัด ได้รับคัดเลือกเป็น การบริหารทุนธรรมชาติดีเด่นระดับประเทศ
อืม
ให้รางวัลมา 185,000 บาท
ครับ
ตอนนี้ กำลังทำตะบันน้ำด้วยพลังแสงอาทิตย์ขึ้นติดตรงจุดหัวบ้านอีกหนึ่งจุด
ครับ ไอพี่ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่ผู้ใหญ่จะมาเป็นผู้ใหญ่นี้ไอ้ระบบนี้มันยังไม่มีใช่ไหม
ยังไม่มีค่ะ
อ๋อนี่เพิ่งมายุคเขาเลย
ค่ะเพิ่งมายุคพ่อหลวงอนงค์นี่แหละ
โอ้นี่แหละนะถึงทำให้ได้รางวัลส่วนหนึ่งเลย
ครับ
ใช่
ไหมเนี่ย
ครับใช่ครับ
อ๋อโอเค เดี๋ยวมาช่วยล้างใหม่นะ
เมื่อก่อนค่ะค่ะขอบ
เดี๋ยวไป ทัวร์ก่อน
ค่ะค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ ไปครับผู้ใหญ่ครับ
ครับครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับในการที่จะเปลี่ยนความคิดคนในชุมชน ให้เชื่อในสิ่งเดียวกันกับที่ผู้ใหญ่เชื่อ ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้ใหญ่ต้องใช้เวลาเกือบ 5 ปี ในการทำให้ชุมชนมีชีวิตอย่างพอเพียง ผ่านหลักคิด 4 ประการที่ผู้ใหญ่คิดขึ้นมาเอง ซึ่งก็คือ 1 นิ้วทอง 2 สมองเพชร 3 กลเม็ดแยบยลและ 4 เดินเร็ว 25%
หนึ่งนิ้วทอง หมายถึง ผู้ใหญ่ สามารถใช้นิ้วทองแบ่งงานทีมงาน ให้ทำงาน ตามที่แต่ละคนถนัด สมองเพชร หมายถึงผู้ใหญ่เอาสมองของคนทั้งหมู่บ้านมารวมให้เป็นหนึ่งให้ได้ คือ จะทำอะไรต่างๆก็จะต้อง มีการประชาคม กลเม็ดแยบยลหมายถึงจะต้องมีแผนชุมชนแผนเป็นรูปเล่มแผนพัฒนาหมู่บ้าน ก็แผนสามารถปรับปรุงแต่งแผนได้แล้วก็เดินเร็ว 25% เดินเร็ว 25% หมายถึงตัวผู้ใหญ่และทีมงานไม่ว่าจะไปศึกษาดูงานเพิ่มทักษะในด้านการทำงานอะไรต่างๆก็จะต้องเห็นสิ่งอะไรต่างๆที่แปลกหูแปลกตา ต้องคิดไปก่อนแล้ว 25% ยกตัวอย่างเช่นผู้ใหญ่ไปศึกษาดูงานที่ชุมชนอื่น ชุมชนของเขาหน้าบ้านเขาอาจจะ ล้อมรั้วไม้ไผ่ หรือปลูกดอกไม้หรือมีถังขยะเพื่อรองรับขยะในหมู่บ้าน ผู้ใหญ่เห็นถังขยะเขาอยู่หน้าบ้านผู้ใหญ่คิดไปก่อนเลยเดินเร็วไปเลย 25% ผู้ใหญ่จะต้องไม่มีถังขยะอยู่หน้าบ้าน อันนี้คือวิสัยทัศน์ของผู้ใหญ่แนวคิดนี้ก็ต้องคิดไปตาม หลักการของนักพัฒนาคือคิดเร็วทำเร็วนะครับ
อันนี้เอาไปส้นยางรอบนอก
สวนยางไป วิไลคุณอันนี้เป็นถั่วลิสงนี่เป็นของพ่อหลวงวิไลหรือเป็นของใคร
ของผมเอง
อ๋อทำนี่ก็คือการที่มาถอนมาเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ย
ของพ่อหลวงวิไล
เป็นการลงแขกกัน
เป็นการลงแขก
เป็นการช่วยกัน
ช่วยกัน
ช่วยกัน
วันนี้ไปของคนนี้พรุ่งนี้ไปอีกของคนนี้
โดย
เมื่อวานนี้ไปของนงนุชเนี่ยวันนี้มาของ
คือสับเปลี่ยนกัน
อ๋อ
พี่บุญรวย
บุญรวย
เราช่วยกันเราไม่ต้องได้จ้าง
ครับครับ
ครับตั้งแต่ได้ผู้ใหญ่อนงค์เข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้าน เริ่มแรกคือความสนใจของแกคือสนใจกับเกี่ยวกับชาวบ้านมากกว่า คือเศรษฐกิจหมู่บ้านแล้วก็ความเป็นอยู่ของหมู่บ้าน ในเรื่องประเภทยาเสพติดเรื่องอะไรต่างๆนี่แกเป็นคนตั้งใจทำงานอ่ะ คือสามารถว่าถ้าหมู่บ้านถ้าว่าพวกที่ยากจนหรือว่า ซื้อของกินแต่ละครั้งแต่ละคราวเนี่ย แกจะให้เป็นปรัชญาแบบว่าเศรษฐกิจพอเพียง และประเด็นที่สองแกก็เกี่ยวกับยาเสพติด ใครกินใครเสพใครค้าใครขาย
จางมาหรือว่า
ตัดออกจาก เป็นสมาชิกในหมู่บ้านน่ะ
จางมาก็มีแต่บาง
ประเด็นที่สามก็คือแกเป็นคนขยันเกี่ยวกับ การพัฒนาการแหล่งน้ำ จะเป็นแหล่งน้ำหรือว่าอุปโภคบริโภคแต่แกจะหาสรรหาเข้ามา แล้วก็ปล่อยให้กับชาวบ้านโดยไม่ต้องใช้จ่ายอะไร คือจะเป็นการปล่อยน้ำให้ชาวบ้านใช้ในการเกษตรต่างๆเนี่ยชาวบ้านเขาชอบใจเลยว่าผลงานแกก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆทำดีมากเลย
อ๋อสวัสดีแม่กอย อ๋อสวัสดีครับ อันนี้ขายแล้วใช่ไหมนี่จำหน่ายแล้วอ๋อนี่ตัวละเท่าไหร่เนี่ย
2 บาทครับ
อันนี้ตัวละ2 บาทตัวละ2 บาทนะต้องคัดอีกทีไหมเนี่ยตัวเล็กอ๋อตัวใหญ่ๆเลยตัวละ 2 บาท
ครับต้องคัดเอาตัวใหญ่ๆเลย ครับ ตัวเล็กเราก็ไม่ให้ครับ เราให้แต่ตัวใหญ่ๆครับ
เรารับรองยังไงบ้างเวลาจำหน่าย
รับประกัน
รับประกัน
กรณีถ้าตายเราเปลี่ยนให้คือ
ถ้าตายหมดเปลี่ยนหมดเลย
ไม่คือตายเกินที่เราเผื่อ สมมติว่า100เราเผื่อ10ตัว ถ้าตายเกิน10ตัวเราก็จะเปลี่ยนให้ทั้งบ่อเลยครับ
อ๋อนี่คือเป็นสัญญาใจกันไว้
นี่คือราคาเราประกัน ใช่ครับ ไม่งั้น